อยู่ไหนนี่
นี่ที่ไหนอ่ะ
คุณรู้ไหม ว่าคำพูดของคนน่ะ มันทำร้ายเราได้มากแค่ไหน
บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหม ที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็น เลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน
นี่เหรอ นักร้องนำโรงเรียนที่เขาบอกว่าร้องเพลงเพราะกันอะ
ก็เห็นว่าง่าว่างั้นแหละ รู้สึกว่าชื่อเนนะ
ก็ไม่ได้ร้องเพราะขนาดนั้นปะ
ก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันอะ
ไปเถอะ
นี่ วันๆคิดจะทำอะไรบ้างอ่ะ เล่นแต่เกม
ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเนี่ย
ฮะสำคัญมากนะใช่ปะเกมเนี่ย
วาสิตา มาทำโจทย์ข้อนี้ให้ครูดูหน่อยสิ
ค่ะครู
เฮ้ย ผู้สาวใส่แว่น
อันนั้น วันวันๆเอาแต่หนังสือหมาพูดได้ไหมหอยตัวเธอ
แฮ่
ไอ้หัวล้านก็บอลไว้ดิ
อะไรอ่ะ โทษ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 เป็นอะไรหรือเปล่า
ตัวก็เหม็น ดีแต่ใช้กำลัง
ทำไงดีอะแอมเราพูดกับแม่แล้วแม่ไม่ฟังเราเลยอะก็แค่อยากจะลงสภาแม่ก็แค่สภาแค่นี้ไม่เข้าใจเหรอ
ไม่เป็นไรนะ
เพื่อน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 เครียดอะไรอ่ะเดี๋ยวเล่าเรื่องตลกให้ฟังเอาว่า
เฮ้ยนนท์เป็นไรบ้างปะเห็นไหมว่าเพื่อนร้องไห้เฮฮาบ้างก็ไปอยู่คนเดียวเลยไป
เราก็แค่อยากทำให้เพื่อนตลกอ่ะ เราผิดเหรอวะ
คนอื่นก็มองเราแค่ภายนอกแหละ
ถึงฉันจะพูดไม่เก่งแต่ฉันก็มีความมุ่งมั่นในสิ่งที่ฉันทำ
แค่นี้ก็รับไม่ได้
คอยดูก็แล้วกัน
การที่ฉันดูคลิปเล่นเกม ก็เพื่อที่จะพัฒนาผลงานตัวเองต่างหากล่ะ
ที่จะเข้าใจความจริงที่ไม่งดงามความงามที่มันไม่จริงความสุขที่ใจต้องการที่สุดมันคืออะไร
ถึงฉันจะไม่ได้โดดเด่น แต่ฉันก็มีความสุข ในสิ่งที่ฉันทำ
ห้องห้าแปดป่ะ
อืม
ทำไมมันมืดจังวะ
อะไรนี่ โอ้โห เห็นอะไรวะ อะไรวะ
เนี่ยกินเลยวะ
กินอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหายใจไม่ออก
อยู่ไหนนี่
นี่ที่ไหนอ่ะ
ข้างหลังตู้ใครอ่ะ
ออกมาเลย
สูงไปปะ
วาสิตา
ธรรมชาตินฤมล
ทิชานนท์และ เนรมิต
ต้องการอะไร
เจ็บหรือเปล่า คำพูด คำดูถูกจากคนรอบข้าง
เรื่องของฉัน
น่าสงสาร
แล้วนายจะรู้ดีกว่าพวกเราได้ไง
ไม่น่าเลยเด็กน้อย ทุกคำพูดเนี่ย มันเปรียบเสมือน มีดที่กรีดแทงเปลือกนอก แต่เปลือกในอ่ะ ใครจะสน จริงไหม
แกต้องการอะไร
หน้าเข้มเนาะ มองไปรอบๆแหกตาดูให้ดี โอ้โห โถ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  แค่จริงจังกับการเล่นเกมเองเนาะ แต่เพื่อนไม่สนใจอ่ะ
ออกไปนะ
บางทีสนุกเกินไป ก็ไม่ดีเนาะ
ขำมากเหรอ
แค่อยากจะบอกว่า คำพูดเนี่ย มันก็คือยาพิษ ที่กรีดแทงและค่อยๆทำให้เรา ทรมาน และเจ็บ และก็ตาย
ก็จริงนะ พวกเราต่างโดนด่าโดนว่าโดนเหยียดหยาม ทั้งๆที่พวกเราก็ไม่ผิดอะไรเลย
ใช่ แล้วไงอ่ะ นี่พวกเรามันกลุ่มอะไรวะเนี่ย
มันไม่ยากเลยเว้ยแค่เราเริ่มต้นความสัมพันธ์ของพวกเรา
ใช่
ใช่ ใช่ พวกคุณพูดถูก
พวกเราจะต้องเป็นตัวแทนของความสัมพันธ์ ที่นำความเหยียดหยามของคนอื่น มาเป็นแรงผลักดันก้าวหน้า ให้พวกเรามีชีวิต ที่ดียิ่งขึ้น
พวกคุณน่ะล้วนเหมือนกัน พวกคุณน่ะแค่กำลังถูกคำของคนอื่น พาตัวเองให้จมปลักอยู่กับสิ่งแย่ๆ ให้อยู่ในความล้มเหลว พวกคุณน่ะกำลังยอมแพ้ พวกคุณน่ะไม่คิดที่จะยืนหยัดเพื่อต่อสู้กับมัน ผมขอร้อง ขอให้พวกคุณจงยืนหยัดและสู้กับพวกมัน ขอต้อนรับทุกคน เข้าสู่พรรคสัมพันธ์
ไอ้แพ้